สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเฮียสองเองนะครับวันนี้เรามาเข้าในส่วนของ เทคนิคการเทรดในสไตล์เฮียสองนะครับเทคนิคการเทรดง่ายๆในสไตล์เฮียสองเทรดยังไงดูยังไงนะครับเรามาเรียนรู้กันนะเดี๋ยวผมเริ่มต้นกราฟตัวแรกนะครับด้วยกราฟคู่ เอ็น เจ นะครับผมจะเริ่มต้นกราฟตัวแรกด้วยกราฟคู่ เอ็น เจ การมองกราฟนะครับสิ่งที่จะต้องมองนั่นก็คือคุณต้องหาให้เจอก่อนว่าแนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหน นะครับพฤติกรรมเดิมๆของคนในตลาดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วย ไม่อยากพลาดก็กดติดตามเอาไว้นะครับคืนนี้มีข่าวเฟสตอนประมาณตีสองนะครับเพราะฉะนั้นการเทรดช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ยิ่งใกล้ปลายปีนะครับยิ่งใกล้ปลายปีต้องระมัดระวังนะครับ volume มันน้อย volume มันต่ำนะครับระวังคนเข้ามาป่วนตลาดได้เพราะฉะนั้นการเทรดช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะไม่อยากพลาดการติดตามก็กดติดตามกันเอาไว้ นะครับผมเริ่มต้นตัวแรกด้วยกราฟคู่ เอ็น เจ เอ็น เจ คุณจะเห็นว่าราคาขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณเส้นตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนสีให้นิดนึง นะจะได้เห็นชัดๆหน่อย นะครับเป็นเส้นสีขาวบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับโซนตรงนี้คือโซนที่ราคาขึ้นมาติด นะครับเกิดภาพแท่งเทียนแรงขายปรากฏว่ามีแท่งเทียนแรงซื้อดันสวนขึ้นไปเพราะฉะนั้น จุดหนีอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในการเข้าเทรดคือ คุณต้องหาจุดหนีให้ได้ก่อนนะครับคุณต้องหาจุดหนีให้ได้ก่อน ถ้าหาจุดหนีไม่ได้อย่าเข้าตลาดนะครับอย่าเข้าตลาดเด็ดขาดคุณต้องหาจุดหนีให้ได้ก่อน นะครับคุณจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาชนแนว เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเกิดภาพแรงขายลงมาสองครั้ง นะครับมีแท่งเทียนกลบแท่งเทียนแรง ซื้อก่อนหน้าแล้วก็ยังมีแท่งเทียนแรงซื้อดันขึ้นไป ทำรูปแบบ double top หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมไม่สามารถคาดเดาได้ว่า ตลาดจะทิ้งจากแนวนี้ไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เฮียสองอยากจะบอกพวกเราก็คือ จุดเข้าที่ได้เปรียบตลาดอยู่ตรงไหน นะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้คือบริเวณที่เกิดแท่งเทียนแรงขายลงมานะครับราคาดีดตัวขึ้นไปเราก็เสี่ยงขายครับเปิดหน้าเซลล์ลงมาแล้วถ้าราคาเบรกผ่าน เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สี่ศูนย์ ขึ้นไปสัก สามร้อย จุดก็ได้นะครับหนีที่ เจ็ดสิบส สี่จุด สาม นะครับ เจ็ดสิบสี่จุดสาม เผื่อ spread อีกนิดนึงก็อาจจะเป็น เจ็ดสิบสี่จุดสามสองศูนย์ สามสามศูนย์ ว่ากันไป นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราตั้งหัวแท่งเนี่ย นะครับ ถ้าเราตั้งหัวแท่งบางทีแรงเฉื่อยจากแรงซื้อมันมี นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้ง stop loss นะครับ คุณต้องตั้ง ให้เหนือหัวแท่งเทียนขึ้นไปสัก สอง สามร้อย จุด สามร้อย จุดใน Time Frame Day ก็ได้นะครับ สามร้อย จุดแล้วก็เผื่อ spread กันเอา นะครับ ในกรณีนี้เฮียสองไม่ได้เผื่อ spread ให้ คุณก็เผื่อกันเอา spread เท่าไหร่นะครับ คุณก็บวกเข้าไปอีกนิดหน่อย นะครับ อย่างเช่นหนี สามร้อย ก็อาจจะเผื่อ spread เป็น สามร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ เป็น สามร้อยห้าสิบ ก็ได้ เพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาชนแนวต้านสำหรับ เอ็น เจ นะครับ เฮียสองก็โฟกัสทางลงเป็นหลัก นะครับ โดยดูรูปแบบแท่งเทียนที่เกิดขึ้นมันมีแรงขายลงมา สาม วันต่อเนื่องกัน เกิดบริเวณแนวที่มีนัยยะมีความหมายเราก็เสี่ยงขายครับ เบรกผ่าน เจ็ดสิบสี่จุดสามห้าศูนย์ สามหกศูนย์ ว่ากันไปนะครับ เราก็หนีออกจากตลาด นะ เล่นลงมาถึงตรงไหนครับ ก็ลงมาหาแนวรับแรกก็คือแนวดีตัวเดิมตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสาม แล้วก็แนวตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ แนว เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แนวดีตัวเดิมตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ ลงมาถึงก็อาจจะแบ่งปิดทำกำไร นะครับ แต่ถ้ายังคงลงต่อเนื่องก็มาดูที่แนวต้านเดิมหัวแท่งเทียนนะครับ เจ็ดสิบจุดสาม ตรงนี้เป็นจุดปิดทำกำไรแล้วโฟกัสแรงซื้อขึ้นไปสำหรับตัว เอ็น เจ นะครับ ถ้าราคาสวิงในกรอบสี่เส้นนี้จริงเราก็เทรดตามกรอบนี้ไป เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ สัญญาณที่เกิดขึ้นมันชนมันเกิดแรงขายลงมา สาม วันต่อเนื่องกัน เราก็เสี่ยงขายเบรกผ่านนะครับ เบรกผ่านก็คือการทะลุ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ บวกขึ้นไปสัก สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ เผื่อ spread นิดหนึ่ง นะครับ ไม่เบรกผ่านมองลงหาแนวรับแรก เจ็ดสิบสาม หลุดแนวรับ เจ็ดสิบสาม มองดูแนวรับถัดมาที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สำหรับ เอ็น เจ ตัวต่อไปคือ อี ยู อี ยู เบรกแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแนว ต้านเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยมันติดอยู่ตั้งหลายวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปรากฏว่า สิบ วัน ราคามันเบรกนะครับ มันเบรกขึ้นไปก็ต้องถอยออกจากตลาดนะครับ ถ้าคุณจะซื้อคุณเอาตูดแท่งก่อนหน้าก็คือตูดแท่งวันนี้แหละครับ เป็นจุดหนี นะครับ เอาตูดแท่งตรงนี้เป็นจุดหนีนะครับ แนวบริเวณ หนึ่งจุดสองหนึ่งห้ ห้าหนึ่งสาม โซนแถวนี้เป็นจุดหนีนะครับราคาเบรกคุณอาจจะตามขึ้นไปก็ได้หรือคุณรอราคาลงมาย่อตัวแถวแถว หนึ่งจุดสองหนึ่งเจ็ด นะครับคุณค่อยซื้อตามขึ้นไป นะครับตรงนี้เคยเป็นแนว ต้านเดิมเมื่อราคาเบรกผ่านคนที่ S ลงมานะครับเสี่ยง S ลงมาคุณก็ต้องถอยออกจากตลาดตอนนี้ราคาเบรกแล้วนะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับคืนนี้มีข่าวดอกเบี้ย สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้น U วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะไม่อยากพลาดการติดตามก็กดติดตามกันเอาไว้ ตัวต่อไปก็คือตัว จี ยู นะครับ จี ยู แรงซื้ออย่างค่อนข้างดีเห็นไหมครับเนี่ยเกิดภาพแรงซื้อกลบแท่งแรงขายเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบนะครับดูแนวต้านตรงนี้ นะครับดูแนวต้านตรงนี้ผมให้ดูเนี่ยเป็นแนวต้านเดิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรารอแรงขายหรือมันดีดขึ้นไปคุณมั่นใจว่าตรงนี้เอาอยู่คุณก็เสี่ยง S ลงมาแล้วถ้าราคาเบรกแนว high ก็คือแนว หนึ่งจุดสามห้าห้า ขึ้นไปได้สักสามร้อยจุดคุณก็หนีออกจากตลาดนี่คือการเสี่ยงแบบไวเลยนะครับเพราะตรงนี้มันเคย มีการทิ้งตัวเห็นไหมครับตรงนี้เคยมีการทิ้งตัวราคาขึ้นไปใกล้คุณอาจจะเสี่ยงขายก็ได้เบรกผ่านก็หนีออกจากตลาดหรือคุณรอสัญญาณขายใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับคุณรอให้เกิดแท่งเทียน แรงขายใน time frame สี่ชั่วโมงเห็นไหมครับแรงซื้อยังค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นยังคงต้องระมัดระวัง นะครับแต่ถ้าคุณเสี่ยงแล้วถ้ามันเบรก หนึ่งจุดสามห้าห้า ขึ้นไปสักสามร้อยจุดคุณก็ต้องหนีออกจากตลาดก่อนนะครับคุณต้องหนีออกจากตลาดไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาจับจังหวะกันใหม่ นะตัวต่อไปคือ ยู แคท นะครับ ยู แคท ใน Time Frame Week เลยผมให้ดูนะครับตรงนี้เป็นโซนแนวรับสำคัญ นะครับตรงนี้เป็นโซนแนวรับสำคัญไม่มีใครรู้ครับเอาอยู่ไม่อยู่ไม่มีใครรู้ตรงนี้น่าจะติดก็ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เรา มองกันเอาไว้น่าจะติดก็หลุดลงมาเมื่อมันหลุดเราก็ต้องถอยออกจากตลาด นะครับตรงนี้ติดแนวรับวีคอีกแนวหนึ่งนะครับเคยเป็นแนวดีดตัวเดิมเพราะฉะนั้นโซนตรงนี้เป็นโซนน่าสนใจ แต่จากแท่งเทียนแรงขายที่เกิดขึ้นมันยังคงค่อนข้างหนัก นะครับเราก็รอให้เกิดภาพแท่งเทียนแรงซื้อขึ้นมาสักหนึ่งแท่งก่อน นะครับยังไม่ต้องรีบร้อนคุณรอให้เกิดแท่งเทียนแรงซื้อกลบแท่งแรงขายก่อนก็ได้ เราก็เสี่ยงซื้อขึ้นมานะครับค่อยเสี่ยงซื้อขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยเกิด divergence แล้วนะเกิด divergence แล้วเพราะฉะนั้นราคาถ้าวันนี้กลบแท่งแรงขายก่อนหน้าได้ ย่อตัวลงมาคุณก็จับจังหวะซื้อขึ้นไป นะครับหลุดคุณก็หนีออกจากตลาดนะครับเอาตูดแท่ง ก่อนหน้าเป็นจุดหนีนะครับมีแรงซื้อจากตรงไหนเอาตรงนั้นแหละครับจุดที่ตลาดเริ่มซื้อนะครับเป็นจุดหนี นะครับคุณจะเห็นว่าเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือเกิดชุดแรงซื้อขึ้นมาหนึ่งชุด ชุดตรงนี้นะครับเกิดบริเวณแนวรับที่มีความหมายเอาอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ถ้าเสี่ยงเล่นแล้วมันหลุด แนว หนึ่งจุดสองหกแปด คุณก็ต้องถอยออกตลาดไปก่อนนะครับถอยออกจากตลาดไปก่อน รอดูครับตอนนี้เกิดภาพชุดแรงซื้อ ขึ้นมาย่อตัวคุณอาจจะเสี่ยงเก็บแล้วหลุดเส้นขาวเส้นนี้คุณก็ ถอยออกจากตลาดนะครับเวลาเทรดดูแนวรับแนวต้านให้ดี เจอแล้วก็โฟกัสนะครับติดแนวรับโฟกัสในทางซื้อไว้ก่อน ไม่มีใครรู้จริงครับว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง แต่จุดที่คุณเปิดสถานะคุณต้องได้เปรียบตลาดคุณจำเอาไว้ นะครับคุณต้องได้เปรียบตลาด risk reward ratio คุณต้องคุ้ม นะครับถ้าไม่คุ้มคุณไม่ต้องไปเสี่ยงกราฟอยู่กลางทางคุณไม่ต้องไปเสี่ยง นะเชื่อเฮียสองนะครับเสี่ยงในจุดที่คุณสมควรเข้าเสี่ยงแล้วใช้ Money Management การคำนวณ การเงินให้ดีนะครับคุณจะอยู่รอดปลอดภัย นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ตัวต่อไปคือ อี เจ นะครับ อี เจ คุณจะเห็นว่าสร้างแนวต้านไว้ตรงบริเวณ แถวแถวนี้นะครับตรงนี้คือแนวติดเดิม โซนแถวนี้คือโซนแรงขายอ่าโทษทีครับเคยเป็นโซนต้านเดิมเกิดภาพแรงขายเห็นไหมครับราคาติดอยู่ตรง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับมา สองสาม แท่งอ๋อหลายแท่งอยู่เหมือนกัน หกเจ็ด แท่ง ดีดตัวขึ้นไปเราอาจจะเสี่ยงขายนะครับจุดหนีก็หนีที่ไฮบนสุดในกรณีที่แนวต้านใกล้กันให้ใช้แนวต้านบนสุดเป็นจุดหนี นะครับราคาพยายามทรงตัวเห็นไหมครับขึ้นชนมีแรงขายขึ้นชนมีแรงขาย เบรกไหมผมไม่รู้จะเบรกเบรกแบบ อี ยู หรือเปล่าผมไม่รู้แต่เมื่อมันเกิดภาพแรง ขายเราก็เสี่ยงขายตรงนี้เป็นโซนแนวขายเราก็เสี่ยงขายอย่าเก็บของคุณรอดู แรงซื้อบริเวณแนวหัวแท่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลงมาแตะแล้วเกิดภาพแรงซื้อคุณค่อยซื้อ ถ้ามันหลุดมันก็จะลงมาหาแนวรับตรงนี้แล้วก็แนวรับตรงนี้เป็นแนวรับ สำคัญสำหรับตัว อี เจ นะครับนี่คือแนวรับ นะครับแล้วก็แนวรับถัดมาก็จะอยู่ตรงตูดบริเวณแท่งเทียนตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดภาพแรงขายลงมาดีตัวขึ้นไปเราเสี่ยงขายดูแนวรับแรกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดู หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด นะครับสำหรับ อี เจ ตัวต่อไปคือทองคำนะครับทองคำเกิดภาพแรงซื้อที่ค่อนข้างดีเมื่อวาน เพราะฉะนั้นแนวต้านสำคัญอยู่ตรงแนวทิ้งตัวเดิมคือโซนบริเวณ หนึ่งแปดเจ็ดหก นะครับตรงนี้เป็นแนวทิ้งตัวเดิม เพราะฉะนั้นเราอาจจะรอให้ราคาขึ้นมาชนทำรูปแบบ double top แล้วทิ้งตัวก่อนก็ได้นะครับมีเส้น downtrend อยู่ตรงนี้นะครับมีเส้น downtrend อยู่ตรงบริเวณ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จุดที่มันดีดตัวมันคือแนว ต้านเดิมนะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับให้พวกเราเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยคือแนวต้านเดิม นะครับนี่คือแนวต้านเดิมถ้ากราฟวิ่งในกรอบขาวกับฟ้าจริง หาจังหวะครับถ้ามันไม่ผ่านหนึ่งแปดเจ็ดหกขายผ่านหนึ่งแปดเจ็ดหกมารอขายตรงบริเวณแนว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถ้ากราฟเหวี่ยงตัวเข้ากรอบ สามเหลี่ยมชุดนี้จริงนะครับ ราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละครับเนี่ย นะครับวิ่งไปวิ่งมาไซด์เวย์ในกรอบจนกว่ามันจะเลือกทาง แล้วเดี๋ยวถ้ามันเลือกทางก็ค่อยว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังคงมองว่าทองคำไซด์เวย์อยู่ในกรอบชุดนี้ นะครับลงมาติดแนวรับก็หาจังหวะ buy ขึ้นไป แนวต้านอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าเอาไม่อยู่นะครับก็มารอดูตรงบริเวณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับตรงนี้จะเป็นแนวต้านเส้นเทรนนะครับเป็นแนวต้านสำคัญตอนนี้ภาพยังคงเกิดภาพแรงซื้อ ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อน ขายนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนขาย เนื่องจากว่าราคาเนี่ยยังคงเกิดภาพแรงซื้อที่ค่อนข้างดี นะครับเบรกแนวเทรนย่อยก็ให้มารอที่หนึ่งแปดเจ็ดหก ค่อยมาจับจังหวะขายมาดูแท่งเทียนแรงขายจากตรงนี้ แนวรับแรกก็อยู่ตรงบริเวณ แนวต้านเดิมนะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับเห็นไหมครับมันแตะปุ๊บมันดีดทันทีหนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าคือโซนแนวรับสำคัญถ้ากราฟสวิงกรอบนี้จริงก็เล่นหนึ่งแปดเจ็ดห้ามาจนถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ไปก่อน นะครับเล่นหนึ่งแปด เจ็ดห้าจนถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ก็อยู่ประมาณ ห้าหกสิบ เหรียญในการสวิงตัวกรอบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเทรดคุณใจเย็นๆนะครับรอให้ราคาขึ้นชนแนวต้านคุณค่อยโฟกัสขาย ลงมาถึงแนวรับคุณค่อยเสี่ยงเข้าซื้อตอนนี้ราคาเบรกแนวย่อยตรงนี้ขึ้นไปต้องระมัดระวังมันจะขึ้นไปหาหนึ่งแปด เจ็ดห้า นะครับแล้วถ้าราคาวิ่งตามกรอบชุดนี้จริงถ้ามันเข้าสามเหลี่ยมตรงนี้จริงก็อาจจะเล่นตามกรอบสามเหลี่ยมชุดนี้ไปก่อน นะครับราคาถ้าคุณจะซื้อทองคุณก็มารอตรงบริเวณ เส้นสีฟ้านะครับหนึ่งแปดสี่ศูนย์ หลุดหนึ่งแปดสี่ศูนย์คุณก็มารอแถวแถวหนึ่งแปดหนึ่งแปดหลุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด ขาบายต้องหนีนะครับคนจะดัก S ทองคนจะดักขายทองให้มารอตรงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหนึ่งแปดเจ็ดห้าคือบริเวณแนวต้านสำคัญเนื่องจากเป็นจุดทิ้งตัวเดิม มารอดูสัญญาณตลาดบริเวณหนึ่งแปดเจ็ดห้าแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้ระวังขึ้นหา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับทองคำ ถ้ากรอบการวิ่งอยู่ในกรอบนี้จริง นะครับระวังทองคำขึ้นหาหนึ่งแปดเจ็ดห้าแล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ระวังขึ้นหา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับสำหรับทองคำ แคทเจครับเห็นไหมครับแคทเจตอนนี้มันติดแนวต้าน สำคัญนะครับ ตรงนี้มันเคยเป็นแนวทิ้งตัวเดิมเห็นไหมครับนี่คือโซนทิ้งตัวเดิมเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเกิดภาพ แรงขายลงมาเห็นไหมครับชุดนี้คือภาพชุดแรงขายดีตัวขึ้นไปคุณก็เสี่ยงขายลงมานะครับคุณก็เสี่ยงขายลงมา ราคาถ้ามันลงมาจริงคุณก็ดูแนวรับตามแนวแท่งเทียน นะครับเนี่ยก็บริเวณแนวรับพวกนี้คือแนวรับสำคัญ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง คือแนวรับสำคัญ ตอนนี้ราคาขึ้นไปชนแนวต้านเกิดภาพแรงขายเด้งตัวขึ้นมาคุณก็เสี่ยงขายเห็นไหมครับดีดตัวขึ้นมาคุณก็เสี่ยงขาย จุดหนีผมขยับนิดหนึ่งนะครับก็ใช้ แปดสิบสองจุดหนึ่ง เป็นจุดหนีนะครับถ้าราคามันไม่สามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้มันก็จะลง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเทรดดูแนวรับแนวต้านให้ดี ชนแนวรับแนวต้าน รอสัญญาณจากตลาดนะครับให้เกิดสัญญาณจากตลาดเมื่อเกิดแล้วเราค่อยเสี่ยงเข้าซื้อเข้าขายเพราะเราจะมั่นใจได้มากขึ้นว่าราคามันน่าจะเล่นตามกรอบที่เราวางเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้จริงในตลาดนี้นะครับจะขึ้นจะลงปัจจัยอะไรจะมาไม่รู้นักลงทุนจะตีความว่ายังไงไม่มีใครรู้ครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเวลาที่ราคาชนแนวรับแนวต้านเราต้องเห็นสัญญาณที่มันส่งออกมาก่อน นะครับถ้ามันส่งออกมาแล้วเราก็เสี่ยงตามสัญญาณแล้วถ้ามันทะลุแนวที่เรา คาดการณ์ก็ต้องถอยออกจากตลาดก่อนนะครับเราอย่าปล่อยให้ตลาดลากเด็ดขาด นะครับไม่อย่างนั้นเราจะพังนะวันนี้ฝากเอาไว้ หกเจ็ด ตัวนะครับในการวางแผนเข้าเทรดคืนนี้ตัวไหนติดแนวต้านตัวไหนชนแนวรับคุณก็ หาจังหวะกันให้ดีนะครับทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับจนถึงเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับเฮียสองก็จะเข้ามาให้ความรู้อย่างนี้เป็นประจำนะครับอาทิตย์ที่แล้วพอดีไม่สบายนะครับสนใจ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเรามีเพจทีมเฮียสองนะครับเรามีลิงก์ ทีมเฮียสองนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับมาเรียนรู้นะครับตลาดนี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าเราเรียนรู้แล้วรู้จริงนะครับวันนี้คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับสนใจก็กดลิงก์ ในส่วนของทีมเฮียสองได้เลยนะครับวันนี้คงฝากไว้เท่านี้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่าน สวัสดีครับ